ของ ท้องถิ่นว่ายังไงน้องท้องถิ่น
ท้องถิ่นนะครับเหลือ4ลำสุดท้ายนะครับขวัญใจสว่างนาวา
ว่าไป
อยู่ในลูกน้ำเงินร่มเย็นรุ่งนาวาอยู่ในลูกน้ำแดงเป็นคู่แรก คู่ที่2นะครับบ่อบุญนาวาอยู่ในลูกน้ำแดง สาวสวยแสงจันทร์อยู่ในลูกน้ำเงินบรรจุใบพายขึ้นไปเลยครับ
รอบนี้มีผลยังไงครับท่านผู้ใหญ่
ใครชนะไปชิงที่1ใครแพ้ชิงที่3โอเคเนาะ
ไอ้มันชัดเจนเพราะว่าเจ้าของตกรอบแล้วอยู่ห่างๆ
ยี่แต่ว่า
ท่านผู้ชมมาดูครับขวัญใจนาวาขวัญใจสว่างนาคาครับกับรุ่งนาวารุ่งเย็นนาวารุ่งเย็นนาวารับผิดชอบลูน้ำสีแดงขวัญใจสว่างนาขวารับผิดชอบลูน้ำสีก็ตอนนี้เอาละครับเรือผัวไฟทั่วท้องถิ่นครับของฝ่ายหญิงห้าใบพายออกมาแล้วครับกำขี่กบตาว่าต่างคนต่างไม่ยอมขู่ขี่สูสีครับใครชนะไปชิงชนะเลิศใครแพ้ไปชิง3-4เอาละครับท่านผู้ชมดูกันให้ดีๆกันให้ดูว่าไงร่มเย็นรุ่งนาวานั้นก็ไม่ยอมขวัญใจสว่างนาคานั้นก็ไม่ยอมขู่ขี่สูสีเบียดหนีกี่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่าเที่ยวนี้มาดูสิว่าร่องน้ำสีน้ำเงินใส่เสื้อสีแดงเสือร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองอะไรจะขนาดนั้นเอาละว่าตอนนี้ใส่กันมาไปจ้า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 ใครแพ้ไปชิงลำดับที่3ใครชนะไปชิงที่1ในแค่เที่ยวนี้คู่ขี้สูสีประเภทเหลือหญิงประเภทเหลือหญิงใครจะไปก็จะอยู่เริ่มกดแหลงแสงมากดแหลงแสงมาเอาละเว้ยเริ่มจ้วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่กันมาเต็มที่ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นรองแชมป์ลำห้วยประแดงพรายเอาละเว้ยพี่น้องจากบ้านทาราเสียลงใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจ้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 าละจ้า
แน่สายกัวแรงน้ำเงินก็แข็งแดงก็เร็ดพี่น้องเอ้ยดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเอาเลยเอ้ยเอาละวะใส่กันมาคู่นี้ว่ายังไงว่ายังไงร่มเย็นร่มเย็นกับขวัญใจสว่างนาคาเอาเลยเอาละวะใส่กันมาจัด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  จัดสุดท้ายก็
วัว
วดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย โอ้ยขอย่านเสียงก็ตกย้อนลูกกระโพกนี่ล่ะ จุดบ่ได้ก็ตื้นเอาตื้นเอา
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับ เป็นเรือประเภทผู้หญิง5ใบพายเรือดีล่องน้ำแดง ร่มเย็นรุ่งนาวา พบกับเรือดีที่เป็นธรรมดาครับร่องน้ำสีน้ำเงินขวัญใจสว่าง
นาวา
นาวาผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือดีล่องน้ำสีน้ำเงิน ขวัญใจสว่างนาวาเป็นฝ่ายชนะไปชิง
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
เอาละครับได้แล้วสตรีหมายเลข1 1ลำ